Toyota Yaris 1.2 Sport รถปี 2022 มาในราคา 439,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,300 บาท ตลอดสัญญา ผ่อนยาวๆ ถึง 84 เดือนไปเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39%มาพร้อมกับไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นค่ะพี่ๆ ใครที่สนใจรถอีโคคาร์แฮชแบ็ก 5 ประตู ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะ พี่ๆ พบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ ที่มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คัน เปิดมาแล้วมากกว่า 25 ปี วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆ มาบุกกันที่โกดัง 3 นี่ บรรยากาศมีรถมากกว่า 80 คันค่ะที่โกดัง 3 วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆ มาอัปเดตรถเข้าใหม่เป็นตัว Yaris 1.2 Sport รถปี 2022 มาในราคา 439,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,300 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 โลค่ะพี่ๆ ใครที่สนใจนะคะ สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า พนักงานสายออฟฟิศหรือว่าข้าราชการ ฟรีดาวน์ด้วยค่ะพี่ๆสำหรับลูกค้าเครดิตดี มีสถาบันการเงินรองรับมากกว่า 10 สถาบันการเงิน แล้วก็มีตรวจสภาพรถให้ 215 จุด จากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน รับประกันรถบ้านมือเดียว ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำแน่นอน วันนี้น้ำฝนจะพาพี่ๆ มาชมละเอียดรอบตัวคันรถกันค่ะพี่ๆสำหรับตัว Toyota Yaris 1.2 Sport เรามาเริ่มกันที่ไฟหน้ากัน ไฟหน้าจะมาเป็นแบบ LED Projector มาพร้อมกับ LED Light Guiding นี่ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ กระจกยังใหม่ๆ อยู่เลย โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะพี่ๆ นี่ มาพร้อมกับกระจังหน้า สีดำเงา ทรงสปอร์ตค่ะพี่ๆ นี่ มีสเกิร์ตให้ กระโปรงหน้ารถคมกริบ สันคมกริบ ไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอนให้ดูแบบชัดๆ จุดเชื่อมต่อรถ นี่จุดเชื่อมต่อรถไม่มีอ้าค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยทูโทนปัดเงา ขอบ 15 สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ล้อยังใหม่ๆ นะคะพี่ๆ รับประกันโครงสร้างค่ะพี่ๆ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า เป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวในตัว ที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้าง กระจกยังเดิมๆแท้ๆจากโตโยต้าค่ะพี่ๆ นี่ หลังคาไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอน มีการตรวจสภาพรถให้ มีจุดเชื่อมต่อของตัวรถ มีสัญลักษณ์ 60 ปีของโตโยต้า ไฟท้ายมาเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะพี่ๆ นี่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง มีสปอยเลอร์ คิ้วเป็นสีเป็น No Black สีดำ โลโก้ยังอยู่ครบ นี่ตัวยาริส ข้างหลังสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราพาชม นี่ ด้านหลังสามารถเก็บของได้จุกๆอยู่นะคะพี่ๆ ถือว่าไม่แย่มาก เป็นรถอีโคคาร์แฮชแบ็ก 5 ประตู รถราคาประหยัดน้ำมัน ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะพี่ๆ 439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,300 เท่านั้น พนักงานเงินเดือน 20,000 ขึ้นไปสามารถออกได้ ผ่อนคนเดียวไม่ต้องกู้ ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องกู้ร่วม ตัวเม็ดอาร์ต ตัวน็อตยังอยู่ครบยังใหม่ๆ นี่ให้ดูแบบชัดๆเลยค่ะพี่ๆ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ไปดูห้องโดยสารภายใน ภายในห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยโทนสีดำ แผงข้างประตูนี่หุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยสีน้ำเงิน มีเซ็นทรัลล็อก มีเปิดปิดกระจก นี่ อันนี้ที่จับ นี่มีตัวน็อตตัวอะไรยังอยู่ครบนะคะพี่ๆ ยังใหม่ๆอยู่เลย วันนี้ดึงค่อนข้างยากเพราะมันใหม่ๆ โอ้ย นี่ค่ะพี่ๆ ตัวเม็ดอาร์ต นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างในกัน เดี๋ยวเบาะนั่งมีเป็นแบบหนัง เดินด้ายสีน้ำเงิน กุญแจจะเป็น แบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถ ไมล์อยู่ที่ 43,000 โลค่ะพี่ๆ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนัง มีรับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียง นี่ จอทัชสกรีน มีบลูทูธ แอร์ออโต้ อันนี้เพิ่มแอร์ลดแอร์ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะพี่ๆ ไฟ ด้านบนยังสวยๆ ไม่มียันไม่มีอะไร เบาะยางใหม่ๆนะคะพี่ๆ ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาหาน้ำฝนได้เลย 0825503316 หรือว่าทัก ID ไลน์ข้างล่างได้ ปะเราไปดูกันข้างหลังกันค่ะพี่ๆ นี่ กระจกแท้เดิมๆจากโตโยต้า ด้านหลัง แผงข้างประตูสีเป็นโนแบ็ก มีช่องใส่เอกสาร เบาะยางใหม่ๆเลยนะคะพี่ๆ นี่ถ้าเราดูจากด้านหลังถือว่ากว้างนะคะพี่ๆสำหรับรถอีโคคาร์รถเก๋งเล็ก รถแฮชแบ็ก5ประตูราคาประหยัด ใครได้ไปคุ้มแน่นอน รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำค่ะพี่ๆ นี่ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาหาน้ำฝนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ข้างหน้ากันดีกว่า เป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็ก เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่องโดยสารกัน แบตเตอรี่หม้อน้ำยังใหม่ๆอยู่นะคะพี่ๆ เพราะว่าใช้งานแค่ 43,000 โลเอง ตัวน็อตตัวอะไร เม็ดอาร์ตยังใหม่ๆ นี่ สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆ สามารถมารับชมได้ที่ร้าน สามารถมาลองขับได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คัน มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนค่ะพี่ๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport รถปี 2022 มาในราคา 439,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,300 บาท สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร ข้าราชการพนักงานสายออฟฟิศ ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดี มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ มีสถาบันการเงินรองรับถึง 10 สถาบัน สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆ สามารถติดต่อมาได้ที่น้ำฝน 0825503316 สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆเข้ามาอัปเดต สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ